ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยกับเห็ดกับหอนนี่ครับ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับบ่ต้องเบิ่งหลายดอกมื้อนี้เบิ่ง เบิ่งเห็ดเพาะไปนำครับนี่เห็ดเพาะเห็ดเพาะจานเท่าไหร่ยาย
จานละร้อย
จานละร้อยครับแมงแคงนี่ถุงเท่าไหร่ครับนี่
มันแค่ถุงห้าสิบ
ห้าสิบครับในนี่ถุในนี่ในจานนี่จานละสองร้อยบ่ครับนี่
นะใน
นี่ครับ
เฮ็ดนั่น
อันนี้แมงแคงนะครับนี่ อันนี้สองร้อยครับนี่ สองร้อยบาทพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดไข่จานเท่าไหร่ยายจานละร้อยบ่ครับ
จานละร้อยจ้า
จานละร้อยเด้อพี่น้องเด้อเห็ดไข่เด้อยังบ่เบิดอยู่ครับ
เฮ็ดถุงจานละห้าสิบบาท
เห็ดเพาะนี่ห้าสิบบาทครับ อีหลอกอีง้อมนี่มาละสิบบาทบ่
จ้า
มาละสิบบาท มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อหรอกครับ ตลาด
ยักษ์เขาไม่ได้ไป
บ้านห้วยแสงครับ
ตลาด บัน
มะขอถุงเท่าไหร่ยาย
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
ถุงละยี่สิบบาทเด้อครับมะขอเด้อครับ มะขอปลาเฮา อันนี้เห็ดเห็ดทานครับเห็ดทาน
บ้านเฮ็ดไปปลายเฮ็ดทานเฮ็ดตะไคร้
ทานครับ เห็ดทานเห็ดตะไคร้ นะครับ
เฮ็ดขอจ้าโลละสอง
คนไปคนมาเขาเจ้าก็มาแวะซื้อเด้อพี่น้องเด้อพุ่นครับ
เฮ็ดตะไคร้เด้อจ้า
ครับเห็ดกำลังออกเห็ดกำลังออกพี่น้อง
โอ้ยเห็ดละโงกก็มีบ่เนาะ
มา เขาเจ้ามาถามหาเห็ดละโงกครับเห็ดละโงกบ่ออกเนาะ
มันอันไว้แล้วจ้า
มันว่ายแล้วมันบ่
แม่นจ้ะ
ยายมีแต่เฮ็ดดินเฮ็ดตะไคร้ยาย
โอ้ คุณนะครับมีแต่เห็ดไข่
งามคือหยังนี่
สวัสดีครับคุณนาย
ค่ะ
ครับผมมาอุดหนุนกันครับอุดหนุนกัน คุณเห็ดเพาะเบิ่งครับคุณ
โอ้ยเฮ็ดดิน คุณล่ะผู้เพิ่นสิกินยายเฒ่าคุณ
โอ้เห็ดเพาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดพุ่นนะ
เออมาเด้อมาเด้อแม่แข้งกับนี่เด้อจ้า
เฮ็ดพอออกใหม่เด้
เบิ่งเห็ดเพาะโลดพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะ
เฮ็ดพอเฮ็ดไข่มีเบิดได้เห็ดทาน
ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆครับคุณ
มันใหญ่ไปนะจ้าจะเบิ่งไปยังแซ่บบ่เคยกินจัก
ครับ แมงแข้งครับแมงแข้งจานเท่าไหร่ครับแมงแข้ง
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเด้อครับแมงแข้งเด้อห้าสิบบาทครับพี่น้องเอ้ยเลี้ยงตัวได้ครับ
จานละร้อยจ้ะ
แนวหากินยากเลยครับแมงแข้งนี่แนวหากินยากครับ ของตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ
อันนี้อันนี้จานละห้า
อันนี้เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่คุณแม่เพิ่นขาประจำครับ
พอโลละสองร้อย
หน้าตาสละสลวยอันนี้กระเป๋าเงินล้านเพิ่นเด้อครับนี่
ยายเฮ็ดพอ
ข้างหลังนี่มีบักนาวพร้อมครับบักนาวนี่จานละ
สิบบาท
สิบบาทค่ะ
สิบบาทครับบักนาวมักต้องถุงละเท่าไหร่ครับ
เก้าบาทค่ะพ่อก็ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทครับ มะกอกก็ยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ
มันออกข้างอิ่มเหรอเฮ็ดพอกันสิ
ครับผม
เฮ็ดอะไรจานเท่าไหร่
มาถ่ายบรรยากาศอัปเดตบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยฤดูกาลเห็ดครับยังบ่เบิด
เฮ็ดเป็นเฮ็ดพอแม่อันนี้เป็นเฮ็ดทานนี่เฮ็ด
คุณยายเพิ่นก็มาซื้อแล้วครับ แม่เราก็มาซื้อ ไก่ปั๊มพิธีเด้อครับเด้อก่อนสิเข้าบ้านห้วยแสงครับ แวะข้างทางได้ซ้ายมือขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ